ขอพาไปดูภารกิจแรกในวันนี้ของท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสติดตามส่วนราชการแล้วก็ติดตามตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ นายนพพรบุญแก้วรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจประเมินการรักษามาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ณ การประปาส่วนภูมิภาคสาขานราธิวาสโดยมีนายวีรพัฒน์บุญทริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจากนั้นค่ะคณะเดินทางต่อไปยังสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกรมการปกครองกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดนราธิวาสที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมรับชม วี ที อาร์ นำเสนอผลการดำเนินงานการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ค่ะซึ่งผู้ผ่านการบำบัดได้แสดงความสามารถพิเศษนะคะในการร้องเพลงค่ะคนดีของสังคมให้รับชมอีกด้วยและพบปะผู้เข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูในกิจกรรมพักคอยผู้ผ่านการบำบัดรักษาก่อนกลับเข้าสู่ชุมชนและครอบครัวรุ่นที่สองจากพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัดนราธิวาสค่ะทางด้านของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวชื่นชมและให้กำลังใจค่ะพร้อมบอกด้วยนะคะว่าอดีตที่ก้าวผิด อย่าไปจดจำให้เป็นเครื่องเตือนใจและอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกและเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
จากนั้นค่ะได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดของอำเภอยี่งอ โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ บรรยายผลการขับเคลื่อนด้านบุหรี่ และผลการดำเนินการการแก้ไขปัญหายาเสพติดมินิธัญรักษ์ ซึ่งมีการค้นหาผู้ป่วยรีเอ็กซเรย์ประชากรอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีมีจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คน จากยอดคาดการณ์ทั้งจังหวัด แปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน สำหรับโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ ดำเนินงานมินิธัญรักษ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ป่วย หกสิบหก ราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน ห้าสิบห้า ราย ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ราย โดยมีโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยใช้หลักจิตวิทยา และหลักศาสนาอิสลาม ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ภายใต้การดูแลของแพทย์ของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิดค่ะ